เวลาที่ข้างห้องทำเสียงดังจนทะลุเข้ามาในห้องเราเนี่ยเราโทษใครครับระหว่างข้างห้องที่ทำเสียงดังหรือว่าโครงสร้างอาคารที่ไม่ยอมกันเสียงผมเพิ่งดูหนังใหม่เรื่องนี้บน Netflix มาชอบมากลุ้นระทึกตลอดทั้งเรื่องเลยใครที่ยังไม่ได้ดูลองไปดูกันส่วนใครได้ดูแล้วรู้สึกไม่ชอบหรือรู้สึกงงเดี๋ยวผมวิเคราะห์ประเด็นเนื้อเรื่องและฉากจบให้ฟังมุมผมผมว่าถ้าเข้าใจความหมายที่หนังอยากบอกมันคือหนังที่ดีเรื่องนึงเลยต่อไปจะเป็นการ spoil และวิเคราะห์เนื้อเรื่องแล้วนะครับตกหล่นตรงไหนผิดพลาดอะไรมาคอมเมนต์แย้งเพิ่มเติมข้อมูลกันได้ทีนี้มาที่การเรียงไทม์ไลน์เนื้อเรื่องกันบ้างครับเรื่องนี้หลักๆเลยคือพระเอกมันซวยครับเสือกย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ที่เขากำลังจะแก้แค้นกันพี่ที่อยู่ชั้นสิบห้าเนี่ยเคยทำข่าวเปิดโปงไซต์ก่อสร้างที่ไม่ได้มาตรฐานครับพอลดสเปคก็ไม่ได้มาตรฐานเกิดเสียงดังระหว่างชั้นขึ้นได้ลูกบ้านซื้อห้องแพงแต่ไม่เก็บเสียงประมาณนั้นแหละแต่สุดท้ายเรื่องนี้ก็ไม่ถูกตรวจสอบเพราะมีการจ่ายสินบนกันในไซต์ก่อสร้างแม้แต่อัยการเนี่ยก็ยังรับสินบนกับเขาด้วยต่อมาอัยการคนนี้เลิกเป็นอัยการและหันมาลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ครับคอยกว้านซื้ออพาร์ตเมนต์ที่ไม่ได้มาตรฐานที่ตัวเองรับสินบนมานี่แหละเราเอาไว้ขายต่อในช่วงที่รถไฟฟ้ามาถึงเพราะว่าราคามันจะสูงขึ้นฮะทุกอพาร์ตเมนต์มันอาจจะมีเสียงดังเกิดขึ้นเป็นปกติอยู่แล้วครับแต่ถ้าเราไปแจ้งฝ่ายนิติบุคคลเนี่ยเขาก็จะแก้ไขอะไรไม่ค่อยได้เพราะในอพาร์ตเมนต์คงไม่มีใครคิวกันเพราะเรื่องเสียงดังหรอกพี่ที่อยู่ชั้นสิบห้าก็เลยย้ายมาอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับอัยการแล้วก็จุดประกายว่าไม่มีใครคิวกันเพราะเสียงดังใช่ไหมงั้นกูจะสร้างเสียงดังขึ้นมาเองให้คนในตึกทะเลาะกันจนคิวกันให้ดูข่าวนี้จะไปช่วย support ข่าวที่พี่แกเคยเปิดโปงไว้ครับนี่ไงมีคนคิวกันเพราะเกิดจากเสียงดังระหว่างห้องแล้วพระเอกเนี่ยเป็นคนที่พี่ชั้นสิบห้ารู้สึกว่าน่าจะมีปัญหาส่วนตัวเยอะเป็นคนที่มีแนวโน้มว่าจะก่อเหตุคิวคนอื่นได้ง่ายที่สุดเลยเริ่มวางแผนทำเสียงดังและสร้างสถานการณ์ให้พระเอกหงุดหงิดจนอยากคิวคนฮะตอนจบที่พระเอกกลับไปห้องทำไมด้านบนยังเสียงดังอยู่ทั้งที่ต้นตอที่ทำให้เสียงดังขิดไปแล้วแล้วทำไมพระเอกต้องหัวเราะด้วยจริงๆแล้วพระเอกมันหัวเราะสมน้ำหน้าตัวเองครับที่สุดท้ายแล้วมึงต้องทนอยู่แบบเสียงดังต่อไปเพราะมันเป็นเวรกรรมของระบบก่อสร้างประเทศนี้ฮะนั่นแปลว่าสิ่งที่พี่ชั้นสิบห้าพูดถึงมาตรฐานการก่อสร้างมันคือเรื่องจริงครับพระเอกที่ควรจะช่วยแก้ไขเรื่องนี้ได้ก็ไม่ได้ทำเพราะมึงก็เสือกลังเลไม่รู้จะเลือกข้างไหนดีแต่ถ้าอยู่ในจุดนั้นก็คงจะเลือกยากแหละทำในสิ่งที่ถูกแต่ต้องแลกกับความเป็นความตายของคนสุดท้ายตัวเองเลยต้องอยู่รับกรรมกับความเสียงดังต่อไปครับพระเอกมันก็เลยหัวเราะสมน้ำหน้าตัวเองนั่นแหละกับอีกกรณีหนึ่งที่ป้าคนนั้นบอกไว้ว่าเสียงดังไม่ได้เกิดจากผนังไม่ได้เกิดจากการก่อสร้างครับมันเกิดจากบุคคลเจอเพื่อนบ้านห้องไหนชอบเสียงดังก็ซวยไปตรงนี้เนี่ยพูดถึงมารยาทการอยู่ร่วมกันฮะเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังแนวความคิดที่ทำให้เราวิเคราะห์ระหว่างการต่อสู้ของสองฝั่งหนึ่งคือโทษตัวบุคคลกับสองคือโทษการก่อสร้างถ้าเป็นคุณเนี่ยคุณเลือกข้างไหนในเรื่องทั้งหมดผมก็วิเคราะห์และเรียบเรียงไทม์ไลน์ได้ประมาณนี้แหละครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกับเพื่อนกับผมได้นะ